สวัสดีครับ เอฟ ซี เราก็เห็นรถคันนี้จอดนะท่านผู้ชม นี่ เรามาซื้อไก่ที่บ้านแม่แชมป์นะฮะ เราก็เลยเห็นรถคันนี้จอด เหมือนเขาจอดหาเห็ดใน เอฟ ซี เราก็เลยจอดจอดบ้าง เฮ้ยหัวกะโหลก โอ้ตกใจหมด นึกว่าหัวกะโหลก เหมือนมีคนหาเห็ดอยู่ใน เอฟ ซี แล้วมันได้เห็ด เดี๋ยวเราไปดูนะ เอฟ ซี ว่าได้เห็ดเยอะหรือเปล่า นะครับ เห็นได้ข่าวว่ามีคนหาเห็ดแล้วมันได้เยอะ ได้ประมาณ เกือบเต็มคุ เห็นเขาว่านะได้เกือบเต็มคุ เดี๋ยวเราไปดูเช็คดูก่อน โอ้โอ้ คือเป็นแต่ได้ ได้หลายแท้แล้วนี่ ป้าสิกินที่ใดยังมดบ่นี่ ป้า พี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบอยู่ สาเหตุที่เราแวะด่วนเพราะว่าเราเห็นเขามาเคลียร์ๆในสิเราคิดว่ามันน่าจะเยอะ แถว
เห็ดดินนะบ่แม่ เห็ดละโง่เมื่อกี้นี้ได้มาหาน้องเขาอยู่บ่
ฮะ
โอ้ยเขาจนหาบเมื่อพุ่น
นี่ใน เอฟ ซี จอดจอดด่วนนะ
หนูน่ะไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะ
โอ้แดดร้อนเนาะ บ่ค่อยมีเนาะ นี่ใน เอฟ ซี ก็เห็นข้างทางเขาจอดหาเห็ดกันน่าจะแบบมีเยอะเราก็เลยจอดบ้างนะ เอฟ ซี พอเราเนี่ยไม่มีจุดหมายเลยเนาะ <laughs> จุดหมายไม่ค่อยมีเลยนะ เอฟ ซี นี่กัปตันก็ตื่นเต้นใหญ่เลยนะที่จะได้เห็ด เจอเจอแล้วงากเหรอ โอ้หมานะนี่ แต่ว่าน่าจะไม่รอดนะถ้าเอาไปกินน่ะ นี่ เอฟ ซี จอดด่วนนะฮะข้างทางเลย ช่วยกันหน่อยเนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาเอาเนาะ ถ้าเดินเลยแล้ว เอฟ ซี เห็นในกล้องเดี๋ยวเราจะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย ไม้จิ้มตาเฉย เอฟ ซี ไม่มีเลยแปลนเออเติด เฮ้ยดอกไม้ ซ้อมคอซ้อมคอ โอ้นี่ดูป่านี่มันสะอาดสะอ้านมากเลยเนาะ เหมือนมีคนมาทำความสะอาดไว้รอเรา ดูใน เอฟ ซี มันสะอาดมากเลย โอ้ ไปกลับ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  นี่สังเกตดูมีรอยเขี่ยเห็ดเพาะ เห็นไหมเนี่ยมีรอยเขี่ยเห็ดเพาะนี่ น่าจะมีคนเอาก่อนหน้านั้นแล้ว จริง
รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปเมื่อกี้
อาจจะใช่ ขุดเมื่อเช้าสดๆเลย นี่เลยที่พบกับความผิดหวังนะฮะ กัปตันก็ไม่เห็นเห็ดสุดท้อนะฮะ
ไม่เจอเลย
นี่ฮะ นี่นะใส่กระโปรงมาหาเห็ด เอฟ ซี ดูเอา ส่วนใหญ่มาแบบไม่ตั้งใจมันจะได้นะ เห็ดนะ
อะไรอีกอะ
เจอแล้วเหรอกัปตัน
เก็บมาเก็บมา เราอยู่คนเดียวเนาะ
เฮ้ยถ้าเจอกัปตันถ่ายไปแล้ว ผมดู
นี่เห็นไหมนี่เขาก็เลยเอาแล้วนี่
มางัดเอาแล้วเหรอ อืม
อืมแล้วง่า
เฮ้ย เหมือนใช่นะนี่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 ทุกคน
ไม่ใช่ขี้นก
เอาเหรอ
เขาเอาหมดแล้วเห็ดน่ะ
เหมือนเหมือนมากเลยเมื่อกี้นี่ขี้นกเฉยเลย
เห็ดเขาเอาหมดแล้ว
ผมก็หมาน เอฟ ซี เจอขี้นกนะฮะ เหมือนเขางัดเอาแถวๆนี้สดๆเลยนี่ นี่ เชื้อมันยังอยู่นี่ เห็ดเพาะแถวนี้มีอยู่แต่รอยงัด นะ เอฟ ซี รอยงัดไปน่าจะมีแบบเรดาร์เนาะไอตัวเหมือนที่เขาตรวจจับโลหะน่ะ เรามาสแกนเนาะ
เดี๋ยวให้กัปตันสั่งให้กัปตันสั่ง
ก็คือเราเอามาสแกนหาเห็ดนะตรงไหนมีเห็ดคือมันจะร้องติ๊ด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 เลย เครื่องสแกนหาปลามีบ่ หาเห็ดก็น่าจะมี โอ้ถ้ามีนี่คือเห็ดในป่านี่ดับเลยนะ
ดูกันนะเห็ดเผาะตรงนี้นะเคยมีทุกปี
เราก็ จะกลับบ้านเลย เอฟ ซี เกิดอะไรขึ้นต้องจอดรถข้างทางด่วน เดี๋ยวไปทำท่าไปเปิดกระโปรงรถหน่อยเดี๋ยว แบบโชว์นะ เออ
แล้วเดินฝ่ายเมียเจ้าเดินเข้าป่านู่นใส่กระโปรงเข้าเลย
เออทำท่าหน่อย เออนี่นะ เอฟ ซี เหมือนรถเสีย ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ